อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับ วันนี้นะผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมรถเข้ามาใหม่นะครับ สวยๆเยอะมากเลยนะครับ ที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับ รอบนี้นะครับผมถือว่าได้ แอล สี่สิบ มาสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ ปีรถ ก็โห ยังใหม่ๆนะครับ อ่าเดี๋ยวดูรถคันนี้หน่อยว่ารถปีไหนภูผาว่าไม่ต่ำกว่าปีหกห้าแน่นอนสภาพแบบนี้ อ่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับ โอ้โหนั่นไงรถมาจาก อุบลราชธานีนะครับ อ่ารถปีหกหกนะครับคันนี้ ราคายังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวทักมาสอบถามกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าอันนี้เข้าสดๆร้อนๆเลย นะครับอันนี้ก็ แอล สี่สิบ รถสวยจริงๆนะครับรอบนี้ โอ้ ถ้าใครจะเล่น แอล สี่สิบ ยินดีด้วยนะครับรอบนี้ได้รถสวยแน่นอน นะครับที่คูโบต้าบ้านดุงก็เข้ามาหลายคันเลยนะครับ โอ้ แอล ห้าสิบ ก็ใช่ย่อยนะครับคันนี้ เออคันนี้ตัว ดี ที ราคาน่าจะไม่แรงนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่า มีรถรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวทักมาสอบถามผู้ขายอีกทีนึงได้นะครับว่าคันไหนราคาเท่าไหร่โอ้คันนี้ อ่าอันนี้ตัว ดี ที ตัว ดี ที เนี่ยจะอยู่ประมาณ ปีหกสิบไม่เกินปีหกสามนะครับ อ่าเนี่ยมีให้ดูด้วยรถมาจากไหน กรุงเทพมหานครอ่ารถปีหกหนึ่งนะครับ คันนี้อ่าสภาพ ยังสวยนะครับยังสวย นี่ ล้อเดิมนะครับแล้วก็มี เอ็ม ยู สี่สิบเก้าศูนย์สอง ตัวนี้ก็เป็นรุ่นนะครับยอดฮิต ในเรื่องก่อนของการทำไร่นะครับคันนี้รถปีไหนปีหกหกโอ้ รถปีเดียวนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นรถรุ่นใหญ่ใช้งานค่อนข้างหนัก นะครับอ่ายางก็ยังถือว่า ยังใช้ต่อได้นะครับ อ่าแล้วก็ ตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัว เอส พี นะครับอ่าโอ้รอบนี้ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ลูกค้านะผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็มีอ่าปุ้งกีปุ้งกีมีปุ้งกีมาด้วยเดี๋ยวไปดูสักหน่อย นะครับ อ่าตัวรถบุ้งกีอันนี้เป็นรุ่น เอส แอล นะครับผมบุ้งกีแบบใหม่นะครับ อ่าสามารถยกสูงนะครับผมได้สามเมตรยี่สิบ นะครับ อ่าตักได้ประมาณสี่ร้อยกิโลกรัมนะครับ คันนี้ก็ เอส พี เหมือนกันรถปีไหน โอ้รอบนี้ได้รถสวยๆมาเยอะโอ้รถปีหกหกนะครับ รถใช้งานมาปีเดียวสองปีนะครับรอบนี้ส่งท้ายปีกันสวยๆ นะครับมีโปรด้วยนะครับผมอ่าส่งท้ายปีแบบนี้นะครับ คืนกำไรให้กับลูกค้านะครับผม อ่าสี่สิบห้าสิบเข้ามาดูได้เลยนะครับดาวได้ผ่อนได้ นะครับที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับเอกสารก็ไม่ยุ่งยาก ถ้าเป็นเงินดาวใช้บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคน นะครับจะซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะครับเงินผ่อนก็ได้โอ้อันนี้ก็ เอส พี อันนี้ปีหกหกโอ้ รอบนี้ เอ้าได้รถปีหกหกมาเยอะนะครับ อ่า อันนี้รถมาจาก โอ้ น่าจะบุรีรัมย์นะครับเนี่ย เป็นตัว ดี ที โอ้ คันนี้เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ อ่า นี่ คันนี้รถ อ่า รถไล่นะครับ หลักๆดูแล้วสภาพสวยนะครับ นี่ทะเบียนเพิ่งต่อมาเลย อ่า แล้วก็ปล่อยคืนมานะครับ อ่า ก็ดาวก็ดาวถูกๆนะครับ ช่วงนี้จัดโปรนะครับ อ่า ค่างวดก็ไม่ ไม่หนักนะครับ เพราะว่าเป็นรถมือสองนะครับผม โอ้ สี่สิบแรง อ่า ปีหกหก โอ้ ปีหกหกเนี่ยประมาณเมื่อกี้แปดคันแล้วนะครับ นู่นแล้วก็เห็นมาแต่ไกลกำลังล้างเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะรุ่นยอดฮิตเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปดูด้วยกัน วันนี้รถกำลังจะไปจัดส่งนะครับ อ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ นี่ อ่า แล้วก็จะเป็น เอ็ม หกศูนย์ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ มีเข้ามานะครับ แล้วก็จะเป็น เอ็ม หกสอง ตัวใหม่นะครับ ใครสนใจทักมาเลยนะครับผม ตัวนี้ล้างเสร็จแล้วจัดเตรียมเรียบร้อย แอล ห้าสิบ นะครับ อันนี้คลิปนี้ให้ดูกันจุกๆเลยนะครับ ว่าลูกค้าจะเล่นรถนะครับ เข้ามาดูไม่ผิดหวังเยอะ จะเป็น สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ มีเยอะนะครับผม ก็จะเป็น เอ่อ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ รอบนี้เข้ามาเยอะนะครับผม อ่า มีอุปกรณ์พร้อมใช้งานนะครับ นี่เห็นไหมครับ อุปกรณ์ ห่วงนะผมไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนมาทางร้านเราจะตรวจเช็ค แล้วก็เก็บสีให้แบบนี้ สวยงามก่อนส่งนะครับผม สนใจก็ติดต่อภูผามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ อันนี้ก็เป็นนะครับผม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะผม ถ้าว่าถูกใจฝากพ่อแม่พี่น้องนะผม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย เซลภูผา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย